สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเส้นทางการเลี่ยงทางแยกดงอู่ผึ้งที่กำลังก่อสร้าง เป็นเส้นทางออกจาก Ubon Ratchathani ทางถนนแจ้งสนิท ไปที่จังหวัดศรีสะเกษ อยากจะให้ดูถนนในตัวเมืองอุบลไปด้วยครับ เริ่มจากถนนชยางกูล ถ้าตรงไปก็จะผ่านแยกวนารมณ์เมื่อถึงสามแยกก็ให้เลี้ยวซ้ายผ่านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล ตรงไปที่หอนาฬิกาที่อุบลก็มีหอนาฬิกาแห่งเดียวก็คือที่ตรงนี้ครับ ถนนเส้นนี้คือถนนแจ้งสนิทยาวไปจนถึงจังหวัดหนองคาย ผ่านหน้าสำนักศิลปะและวัฒนธรรมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยราชภัฏ Ubon Ratchathani ที่มองเห็นอยู่ทางด้านขวามือ ซ้ายมือคือคณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ และบัณฑิตวิทยาลัยผ่านห้วยม่วง ผ่านวายสแควร์ฟู้ดมอลล์ที่เพิ่งเปิดครับ ซ้ายมือคือวีโฮเทล ตรงไปก็จะเป็นสามแยกหน้าโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์แยกนี้จะมีสะพานคนข้ามด้วย เมื่อถึงสามแยกก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ถนนสุขาอุปถัมภ์ ถนนเส้นนี้คนเก่าๆเรียกว่าซอยบ่อนไก่ เพราะว่าเมื่อก่อนก็มีบ่อนไก่ชนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปัจจุบันมีร้านค้ามากมายเจริญกว่าเดิมมาก ขับรถตรงไปเรื่อยๆผ่านวัดป่าแสนอุดม ให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนเลี่ยงเมือง ข้างถนนก็มีการเตรียมเทคอนกรีตขยายเส้นทาง เส้นทางนี้ก็จะผ่านสะพานมูลน้อย ผ่านโฮมโปร ตรงไปก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลสาขา Ubon Ratchathani แยกซ้ายมือคือเส้นทางที่ไปโรงเรียนเบญจมมหาราช ผ่านไทยวัสดุ โรงแรมเดอะบัววิลล่า ตรงไปก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.ซึ่งมองเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือ เส้นทางนี้ถ้าตรงไปก็จะไปหาดคูเดื่อ ก็สามารถเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษได้ วันนี้พามาดูเส้นทางเลี่ยงแยกดงอู่ผึ้งเพียงเท่านี้ ก็จะนำเส้นทางเลี่ยงเมืองอื่นๆมาให้ชมอีกในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีครับ